เจ็ด นะครับ โจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งยืนบนตึกสูง สิบห้า เมตร จากพื้นดินขว้างลูกบอลขึ้นไปทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับ และมีความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ถามว่าลูกบอลจะตกถึงพื้นดินจากจุดขว้างในแนวระดับกี่เมตรนะครับ นี่คือคำถามนะฮะ จากโจทย์เราสามารถวาดภาพได้ตามเหตุการณ์นี้นะครับ ถ้ามีตึกสูงนะครับ สิบห้า เมตรครับ สิบห้า เมตร จากนี้ถึงนี้นะครับ และก็ขว้างลูกบอลขึ้นไปด้วยมุม สามสิบ องศาครับ สามสิบ องศา นะครับ และมีความเร็วที่ขว้างไปครับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีครับ ให้ความเร็วตรงนี้ครับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ และให้เราหาว่าลูกบอลจะตกถึงพื้นดินห่างจากจุดขว้างในแนวระดับนะครับ คือระยะห่างช่วงนี้ครับ เป็นค่า เอส เอ็กซ์ นะครับ ให้หา เอส เอ็กซ์ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการหา เอส เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ มันจะมีสมการในการหาก็คือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ t นะครับ ซึ่งค่า ยู เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถหาค่าได้จากการแยกเวกเตอร์ของความเร็วตรงนี้ครับ แล้วก็ส่วนเวลาเนี่ยเราต้องไปหาจากสมการในแนวดิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มแยกเวกเตอร์ข้างบนก่อนครับ ว่าความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับ สามารถแยกเป็น ยู เอ็กซ์ กับ ยู วาย ได้เป็นยังไงนะครับ ถ้าเราแยกมาในแนวราบครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นค่าของ ยู เอ็กซ์ นะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบ cos สามสิบ ครับ ตรงนี้ก็จะได้ค่าเป็น ยี่สิบ คูณกับ cos สามสิบ คือ root สามส่วนสองนะครับ root สามส่วนสอง ก็ตัด สอง กับ ยี่สิบ ได้เป็น สิบ นะครับ ก็จะได้เป็น สิบ square root สาม อันนี้คือค่า ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่อไปเราไปหาค่า ยู วาย นะครับ ก็จะได้เป็นตามนี้ครับ ยู วาย จะเท่ากับ ยี่สิบ ไซน์ สามสิบ นะครับ ซึ่ง ไซน์ สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง คูณ ยี่สิบ ก็จะตัดเหลือ สิบ ครับ ก็จะกลายเป็น ยู วาย จะเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ จากนั้นครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าค่า ยู เอ็กซ์ ยู วาย เท่าไหร่นะครับ เราจะไปหาเวลาครับ ซึ่งเวลาจะหาจากสมการในแนวดิ่งครับ เราสามารถบอกได้ว่าจากสมการนี้ครับ เอส วาย จะเท่ากับ ยู วาย ที บวก หนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสองนะครับ ในที่นี้เรารู้แล้วว่าค่า เอส วาย เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้า ครับ แต่ในที่นี้ครับ เราขว้างวัตถุขึ้นไปด้านบนครับ อ่า สิบห้า นี้ก็คือจะเป็นการกระจัดที่เราวัดค่าจากแนวจุดเดิมนะครับ แล้วก็ตกลงมาถึงพื้นล่างนะครับ นี่คือเป็นแนวการกระจัดในแนวดิ่งนะครับ เพราะนั้นมันจะตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ตอนแรกที่มันเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นก็จะได้ค่า เอส วาย ติดลบ สิบห้า นะครับ เท่ากับ ยู วาย เมื่อกี้เราหามาแล้วก็คือเป็น สิบ นะครับ uy เป็น สิบ ก็แทนค่าเข้าไป สิบ คูณกับ t บวก หนึ่งส่วนสอง คูณกับลบ สิบ คูณ t ยกกำลังสองนะครับ จากตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้อ่ะสองกับ สิบ ตรงนี้ก็ตัดกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตตัวเลขนะครับ ตรงนี้เป็น สิบห้า ลบ สิบห้า อันนี้เป็น สิบ แล้วก็ ห้า นะครับ ถ้าตรงนี้ครูดึงตัวร่วม ห้า ออกมานะครับ เพราะมันดึงออกมาได้ และไปตัดกับข้างหน้าตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสามเท่ากับ ห้าตัดสิบก็เหลือ สอง นะครับ ลบกับ t ยกกำลังสองนะฮะอ่าตัวนี้คือเป็นสมการที่เหลืออยู่จากการที่เราดึงตัวร่วมออกมานะครับ แล้วก็วิเคราะห์ต่อไปครับว่า t นะครับ ตัวนี้ครูก็จัดสมการไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ กับตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นสมการยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้ t กำลังสองครับ ลบ สอง t แล้วก็ลบ สาม เท่ากับ ศูนย์นะครับ เราก็สามารถแยกเป็นสองวงเล็บได้ครับ ก็จะได้เป็น t แยกเป็นสองวงเล็บนะครับ เท่ากับศูนย์ตัวเลขที่เติมลงไปเป็น สาม กับ หนึ่ง นะครับ ซึ่ง สาม ก็ติดลบแล้วก็ หนึ่ง เป็นค่าบวกครับนะอันตัวนี้ก็จะได้เป็น t จะเท่ากับ สาม แล้วก็ลบหนึ่งครับ ในการหาคำตอบเรื่องของเวลาครับ เวลาจะไม่มีค่าติดลบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นิยมตอบตัวเลขตรงนี้ออกไปครับ ก็จะเหลือแค่ สาม ครับ ก็ t เป็น สาม นะครับ เราก็แทนค่าเวลาลงไปในสมการที่เราวิเคราะห์ว่าเมื่อกี้ฮะ ต้องการหา เอส เอ็กซ์ เราก็ได้ ยู เอ็กซ์ แล้วนะครับ แล้วก็แทนเวลาลงไปนะครับ ว่าจากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดนี้ครับใช้เวลาตก สาม วินาทีนะครับงั้นเราก็จะได้ว่าจากสมการนี้ครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ t นะครับ ซึ่ง ยู เอ็กซ์ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ square root สาม ครับ คูณกับเวลาก็คือ สาม เอส เอ็กซ์ ครับ เท่ากับ สามสิบ square root สาม นะครับ หรือมีค่าประมาณ เอส เอ็กซ์ จะเท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก เมตรครับ อ่า อันนี้คือเป็นคำตอบในข้อนี้นะฮะ